สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดคลองช้างลานดินนะครับ อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 14 สิงหา 63 นะครับ วันนี้ผมพามาเช็คราคาควายนะครับ ในตลาด แล้วลองเข้าไปสอบถามนะครับ เช็คราคาควาย กันในตลาดดูนะครับ ครับ วันนี้ก็ผู้คนก็เยอะครับ ควายเยอะนะฮะ ก็ถือว่าช่วงนี้ตลาดก็คึกคืนหน่อยนะครับ เรามาเช็คราคาควายครับ เพราะว่าช่วงนี้ควายราคาขึ้นอยู่ครับ ครับมาชมควาย รุ่นนะครับ ควายผู้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็พี่สมชายเสนอราคาอยู่ที่
52,500
52,500ก็ยังต่อรองกันได้เนาะเป็นราคารองนะครับ 52,500 ครับ นี่ครับก็นำงัวนำควายเข้ามานะครับ ก็ควายรุ่นนี้กำลังนิยมเลี้ยงนะครับ เพราะว่า จีนยังไม่เปิดเป็นทางการครับ ยังเลี้ยงระยะยาวนะครับ ก็รุ่นนี้ถือว่าขายดีครับ นี่ครับ เป็นควายเพศผู้นะครับ นี่ฮะลองดูด้านข้างฮะ
เอาแหกนี้
นี่ครับ คู่นี้นะครับ 52,500เนาะ นี่ครับ เป็นควายรุ่นกำลังนิยมครับ ควายที่ เลี้ยงกันช่วงนี้ครับ อยู่ประมาณหมื่นกว่าๆถึง 20,000 ต้นๆครับ ก็เลี้ยงรอจีนเนาะพี่เนาะควายรุ่นนี้ถือว่าขายดีครับ นี่ครับ ก็เบอร์โทรเดี๋ยวลงไว้ให้นะครับ
3 เดือนแล้ว
ครับพามาชม งัวนะครับ
เนื้อมากไอ้ตัวตะวันนั่นเป็นหับ
นี่ครับตลาดด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นงัว นะครับ จะมีลูกเล่นะครับ บาร์มัน
ไก่จะต้องที่ลงเลยมันก่อนณเวลานี้มันไปไกลเกิน
นะครับ นี่ครับงัวรุ่นนี้ก็กำลังนิยมเหมือนกันนะครับ มีแม่ลูกนะฮะแล้วก็ เป็นงัวเล็กครับ เข้าขุนก็ได้ฮะ หรือไปเลี้ยงทำพันธุ์ครับประมาณนี้นะฮะ โซนงัวจะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ พอมีบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดควายนะครับ นี่ครับก็ ควายขุนตัวผู้นะครับ ควายขุนตัวผู้คู่นี้ก็ตกลงขายนะครับ เพราะว่า เวลานี้เวียดนามจีนเริ่มเปิดครับ แต่ก็ยังซื้อไม่มากเท่าไหร่นะครับ เกษตรกรบางท่านก็ได้ขายควายขุนนะครับ ให้กับพ่อค้าแล้วก็วันนี้เข้ามาดูควายในตลาดกันครับ ก็ถือว่าตลาดคึกคืนนะครับ ก็ ราคาควายจะสูงนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ ครับผมพามาชม ควายรุ่นนี้นะครับ นะฮะรุ่นนี้เป็นที่นิยมกับเกษตรกรช่วงนี้นะครับ เนี่ย ความสูงประมาณ120นะครับ นี่ครับ ก็ลักษณะดีครับผิวดี คู่นี้ลุงร้องอยู่ที่
3,500 43,500
43,500เป็นราคายังต่อรองได้นะลุงเนาะ นี่นะครับ ควายที่กำลังเป็นที่นิยมครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเลี้ยงระยะยาวหน่อยนะลุงเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ เพราะว่าจีนยังไม่ค่อยเปิดนะครับ ก็แต่ช่วงนี้เริ่มขยับครับ นี่ครับ
เอาไหมลูกกับหนู
นี่ครับ
พูดไม่ลูกกันเนาะ
นี่ก็มาซื้อขายนะฮะก็แม่ลูกนะครับ นี่ครับจะเห็นควายรุ่นนี้เยอะนะครับเนี่ยฮะ ควายรุ่นนี้ถือว่า เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่นิยมกับเกษตรกรครับ ช่วงนี้เกษตรกรจะเลี้ยงระยะยาวหน่อยนะครับ นี่ครับ กำลังซื้อต่อรองกันฮะ
เข้าไปดูข้างในนี้ ได้เต็มเลยแล้ว คือบนรถก็อยู่ข้างล่างมันก็เทียบตัวได้เหมือนกันแหละ
นี่นะครับก็ เป็นที่นิยมครับ นี่ครับประมาณนี้นะฮะ
เอา8,500แล้ว
ก็ควายรุ่นนี้ก็อยู่ 20,000 ต้นๆนะครับ นี่ครับจะเห็นมาซื้อมาต่อรองนะครับ ก็วิธีการเลี้ยงก็ปรับเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อก่อนจะเลี้ยงควายเดือนเดือนครึ่ง2 เดือนขายนะฮะ ช่วงนี้ก็มาซื้อควาย ประมาณนี้ครับ เข้าไปในขุนเลี้ยงระยะยาวครับ3 เดือน4 เดือน5 เดือนนะฮะ
แบ่งกันไปเลี้ยงมั้ง
นี่ครับ เดี๋ยวพามา ชมควายลุงแทนนะครับ ก็คู่แม่ลูกนี้ครับ นี่ครับพามาดูคู่แม่ลูกครับ นี่ครับควายคู่แม่ลูก ลุงร้องอะไรคุณลุง 56,000นะครับนี่ครับควาย
ไม่ลองนะเอาเลยเขาให้ 5,500ไม่ให้
ราคา อ๋อนี่ครับ
จะเอาก็เอา
ราคา56,000 นะครับราคาขายเลย
ดูเอาชอบก็เอาไม่ชอบก็อย่าเอาไป
นะครับ
ไอ้คู่นี้ไปเลี้ยงมันดู
เป็นควายแม่ลูกนะครับ ก็ ลูกเพศผู้ครับ
แล้วไปเลี้ยงไม่พูดถึงท่าว่ามันดี
ลูกเพศผู้นะครับความสูงแม่ประมาณ130นิดๆฮะ ก็ความสูงลูกอยู่ประมาณ110นะครับ ก็หุ่นดีลักษณะดีครับเป็นควายพื้นนะฮะ ของอำเภอพิชัยครับ ก็นำเข้ามาขายที่ตลาดของช้างลานดินนะครับ ควายลุงแทนครับ ครับพาชม ตลาดควายนะครับ ก็ควาย อาทิตย์นี้ถือว่าเริ่มคึกคักแล้วครับเพราะว่า เป็นควาย ที่เริ่มนำเข้าส่งจีนนะครับ เริ่มนำเข้าส่งจีนแล้วก็ เกษตรกรเข้ามา ซื้อควายนะครับเดี๋ยวลองมาสอบถาม ควายขุนรุ่นนี้นะฮะลองสอบถามดู ควายขุนรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับเสนอเท่าไหร่ครับ ลองที่ 31,000นะครับเดี๋ยวพาดูควายนะครับ
จะออกบอกกับโฆษณาไม่ได้ก่อนจะออก
นี่ครับราคาควาย นะครับช่วงนี้ ควายที่ราคาร้องนะครับ 31,000นะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาขึ้นหน่อยนะครับเมื่อถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อยู่ ราคาไม่ถึงนี้นะครับ แต่ช่วงนี้แพงตามแพงนะครับก็ ความสูงนะครับประมาณ130บวกครับ นี่ครับ
เงินในบัง
ราคา เป็นราคาร้องเนาะ ครับราคาร้องนะครับ นี่ครับ ควายมีอยู่6ตัว7ตัวนะครับ ราคา 31,000ครับราคา ร้องรวมนะครับ นี่ครับ ก็ราคาต่อรองได้ครับ ครับมาดูควายขุนนะครับ นี่ควายขุนเพศผู้ครับ ก็วันนี้ ก็มีพ่อค้าเวียดนามนะครับเข้ามาซื้อ ควายในตลาด ที่นี่ก็หลายคนนะครับ เพราะว่าตลาด ทางภาคอีสานเริ่มปิดนะครับ เกิดโรคระบาดขึ้นนะฮะ ตลาดนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอีกไม่นานก็จะปิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าโรคระบาดควายส่วนใหญ่ที่ ซื้อมานะครับก็ นำเข้ามาจากภาคอีสานนะครับ ก็ได้ยินข่าวนะครับว่าจะเริ่มปิดตลาดกันแล้วครับ แต่ทางภาคอีสานเริ่มปิดแล้วนะครับ ก็พ่อค้าเวียดนามครับเริ่มเข้ามาซื้อ ควาย ที่นี่นะครับ วันนี้ถือว่า คนเยอะครับ ถ้าตลาดจีนเปิดตลาดเวียดนามเปิดนะครับก็ถือว่าคึกคืนนะฮะ อันนี้เป็นควายแม่นะครับ นี่ครับเป็นควายแม่ลูกนะฮะ ก็ช่วงนี้ ราคาควายครับถือว่าขยับสูงขึ้นนะครับก็ ดีใจกับเกษตรกรต้นทางนะครับที่ผลิตลูกนะครับ ก็ถือว่าอยู่ได้แล้วครับ ควายตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็หมื่นกว่า 20,000นะครับ นี่ก็เป็นควายขุนที่ เขาซื้อจองไว้แล้วนะครับ น่าจะไปเวียดนามนะครับ นี่ครับ ครับพามาชมควายขุนตัวผู้นะครับ นี่ครับ ควายขุนตัวผู้ก็ถือว่า ช่วงนี้เริ่มขยับครับ พ่อค้าเวียดนามได้เข้ามาที่ตลาดเองเลยนะครับ เนื่องจาก ควายทางภาคอีสานเริ่มปิดตลาดกันหลายตลาดแล้วครับ เนี่ยฮะ ควายขุนตัวผู้นะครับ ถือว่า เริ่มขยับครับ นี่ครับ นี่พ่นสีหมดทุกตัวนะครับ นี่ครับ ควายไปเวียดนามนะครับช่วงนี้ครับ ควายขุนอ้วนๆเราจะเริ่มเห็นในตลาดนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับเพราะว่า ปกติ ควายขุนก็ ถือว่าขายดีอยู่แล้วครับ แต่เนื่องจากจีนปิดประเทศเวียดนามปิดประเทศนะครับทำให้ ขายควายไม่ได้ครับ เมื่อจีน กับเวียดนามเปิดประเทศนะครับ ก็ ทำให้เกษตรกรขายควายได้ครับก็ตลาดเริ่มคึกคืนนะครับ จะเห็นนะครับช่วงนี้มีควายขุนตัวผู้อ้วนๆหลายนะฮะนี่ครับนี่ก็ใช่นะครับ นี่ครับ ก็ทำการขายไปทั้งหมดนะครับถ้าเป็นควายอ้วนนะฮะทางเวียดนาม เข้ามาซื้อนะครับ แล้วควายแม่ลูกก็ยังถือว่าขายดีครับ เดี๋ยวพาชม ตลาดไปโดยรอบๆนะครับ นี่ครับจะเห็นคนนะฮะคนเยอะนะครับ เพราะว่า ควายเข้ามาตั้งแต่วันพฤหัสนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันศุกร์ตอนเช้าครับคนที่มาเลือกควายเมื่อวานก็ วันนี้ก็ต้องกลับมานำควายตัวเองออกไป ที่ คอกของท่านนะครับ นี่ครับจะเห็นว่า ตลาดช่วงนี้ ถือว่าคึกคืนดีครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน ครับพามาชมควาย แม่ลูกคู่นี้นะครับ ควายแม่ลูกคู่นี้
จะได้นี่
ก็ขายไปที่
50,000
51,700นะครับ แม่ตัวนี้ครับเป็นแม่ลูกนะครับความสูงแม่130บวกนะครับ ก็ ลักษณะดีนะครับหลังดี ก็ลูกนะครับสูงประมาณ 1.20 เมตรนะครับ ลูกเป็นเพศผู้เนาะ
เมียครับ
อ๋อตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
เนี่ยฮะ
เมีย
อ๋อลูกเพศเมียนะครับ ก็ ทำการขายไปแล้วนะครับคู่นี้นะฮะ51,700นะครับ เป็นราคาขายนะครับ เนี่ยครับ ควายแม่เดี่ยว ก็ช่วงนี้ก็นิยมนะครับไป เข้าขุนครับ ตัวนี้ตกลงขายที่ 30,000ครับ นี่นะครับ 30,000ความสูง130บวกนะครับ นี่ครับ นี่ครับควายตัวผู้นะฮะที่อย่างที่บอกนะครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ20,000กว่า 20,000กว่าเป็นที่นิยม ในการเลี้ยงช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็ ทำการขายไปแล้วนะครับ นี่ขายไป24,000นะครับราคาขาย นี่ครับราคาขาย24,000ครับ
แม่มันนี่จะได้
นี่ครับ ก็ราคาขายนะครับ นี่ครับราคา
มันกันไง
อันนี้เป็น
ฮะ
<laughs> ล้ออะไรแม่ลูกเนี่ย
56,500
อ๋อ56,500ไม่ขายแยกเนาะ ครับ56,500ยังเป็นราคาต่อไหมครับ
ซื้อไว้6,000
อ๋อเรา ขอกำไร500นี่ครับ คือจับขายต่อนะครับก็ซื้อในราคา56,000นะครับจับขายต่อ56,500ครับ
แม่มันคุ้นดีเนาะ
นะฮะ ก็ทำการต่อรองกันอยู่นะครับ วันนี้จะเห็นตลาดนะครับก็ ควาย อ้วนนะครับเริ่มขยับเกษตรกรขายได้ก็ เข้ามาซื้อควายกลับเข้าไปขุนต่อนะครับ เนี่ยฮะจะเห็นควายทั้งหมดนะฮะ ยาวไปอยู่ด้านในนู่นครับ จะมีแต่ควายนะครับด้านใน มีทั้งควายรุ่นครับควายเล็ก ควายแม่ลูกครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับเนี่ย ครับพามาดูควายขุนนะครับ ก็เป็นควายขุนของพี่กิ๊กนะครับ ก็ได้นำเข้ามา ในตลาดนะครับ เพื่อจะให้เกษตรกร ซื้อต่อไปขุนนะครับ ส่งเวียดนามส่งจีนนะครับ นี่ครับความสูงอยู่135ได้นะฮะความ สูงนะครับใหญ่อยู่นะครับ
เออ
นี่ครับแข้งขาดีลักษณะดี
ช่างมันเหอะงั้นน่ะ ทู่ๆไต่ไต่
นี่ครับ ราคาร้องนะครับคู่นี้ครับ 77,000ครับ
พอได้กับตัวเองโอเคคนอื่นเราไปดูก็เสียตังค์อีกเลยโน
นี่ครับ 77,000ตกตัวละ38,000นะครับ นี่เป็นราคาร้องครับ ก็ต่อรองกันได้ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรจะลงไว้ให้นะครับ
แม่ก็เท่กว่านี้ลูกก็เท่กว่านี้
นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่เป็นโซนควายแม่เป็นส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาชมควายแม่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นโซนควายแม่เดี่ยวนะครับ ควายแม่เดี่ยวรุ่นนี้ก็ตกอยู่30,000กว่านะครับ นี่ครับ ก็ เขาเรียกควายโค้งนะครับ นำไปเข้าขุนครับ เป็นควายขุนตัวเมียนะครับ หรือท่านใดจะ นำไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ นะครับ อายุถ้าจะเป็นไปเป็นแม่พันธุ์ยังได้อยู่นะครับ นี่ครับ ควายโค้ง ก็ส่วนใหญ่ถ้า ควายโค้งแม่เดี่ยวตลาดนี้นะครับ ก็จะนำไปเข้าขุนนะครับ นี่ครับ ความสูงควายชุดนี้นะครับ อยู่130บวกนิดๆ นะครับ อาจจะถึง135ได้นะฮะเพราะว่าถือว่าสูงอยู่ปานอกเลยฮะ นะครับ ควายขุนตัวเมียครับ ราคา 30,000กว่าครับ นี่ก็ พามาชมครับเกษตรกร ที่มาซื้อหาดูควายครับ จริงๆตลาดแถวนี้จะเป็นตลาดที่คึกคืนอยู่นะครับ แต่เมื่อช่วงที่ผ่านมามันเป็น ช่วงโควิดอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ ตลาด ควายขุนตัวผู้เงียบครับ มา2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วนะครับ เริ่มเวียดนามกับจีนเริ่มขยับแล้วครับ ก็ ทำให้เกษตรกรขายได้แล้วนะครับ ก็พ่อค้าก็เริ่มนำควายขุนตัวผู้ เข้ามาบ้างแล้วครับ เพื่อจะให้เกษตรกร เป็นคนเลือกซื้อนะครับ ครับ
อืม
พามาชมควายคู่นี้ครับควายแม่คู่นะ
ครับ
ครับ ราคาร้องอยู่ที่23,000
3,500
ครับ23,500นะครับควายลุงเชียนเนาะ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวพาชมนะครับเป็นควายเพศเมียนะครับ
ครับครับเพศเมีย
ควายเพศเมีย ความสูงอยู่120บวกครับ
นี่27,500นี่
อ๋อนี่นะฮะ
ครับ
ครับอันนี้ 23,500เนาะ
ครับ
คู่นี้ใช่ไหมฮะ
ตัวละครับตัวละ
คู่นี้เนาะ อ๋อตัวละแต่
ครับ
สองตัวนี้ราคาเดียวกัน
ครับ
ครับครับ นี่นะครับควายลุงเชียนครับ ไหนครับ27,000ลุง
ฮะ
27,000
นี่
นี่นะครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับ27,000ยาวนี่เลยใช่ไหมครับ
ไอ้ตัวนี้29,000ตัวนี้มัน
ตัวนี้ใหญ่หน่อย
ตัวหน่อยใหญ่หน่อยครับ
อ๋อ27,000คือตัวนี้นะฮะ
ครับ
กับ
นู่นสองตัวอีก
ตัวนู้นอีกตัวหนึ่งเนาะเนี่ยครับ
สองตัวครับนู่นสองตัวนอนตัวนึงยืนตัวนึง
สองตัว อ๋อครับครับ นี่ครับราคา27,000เนาะ
ครับครับ
นี่ครับควายราคา27,000นะครับเป็นควายเพศเมียครับเป็นควายโค้งนะครับอย่างนี้ ก็เหมาะกับการไปเข้าขุนนะครับ ตัวนี้ครับ29,000ครับ ความสูงก็130บวกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับก็27,000ครับเป็นควายโค้งครับ เป็นควายผอมนิดนึงนะความสูงก็130บวกนิดๆนะครับทุกตัว นะครับ นู่นอีกตัวนึงนะฮะ ก็นี่ครับ ครับมาชม ลูกควายคู่นี้นะครับ ลูกควายคู่นี้ร้องอยู่ที่ ตัวละนะครับ16,000นะครับ นี่ครับ ราคา16,000นะฮะ ความสูงประมาณ110นะครับ110ถึง120นะครับ เป็นควายเพศเมียนะครับ นี่ครับเป็นเพศเมียครับ ควายของลุงเชียนนะครับ16,000ครับราคาต่อรองได้ครับ
อันนี้เอาแม่ควายเดียวนี่เอา 65,000นี่คู่นึง
ครับ พามาชมควายตะลืมนะครับ นี่ครับราคา ร้องนะฮะ
ราคาลองครับ
ราคาร้องอยู่ที่
65,000ครับ
65,000นะครับนี่ครับ
ครับผม
ควายแม่เดี่ยวนะครับ นะครับควายแม่เดี่ยว ตัวนี้ก็สูง130บวกเลยนะประมาณ135นะครับ ก็ควายแม่นี้อยู่130ครับ ราคา65,000นะครับราคาก็เป็นราคารองครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับ นี่ครับก็นิยม นำไปเข้าขุนนะครับ ช่วงนี้ควายขุนตัวผู้ ตั้งแต่หมื่นสองหมื่นต้นๆนะครับก็ถือว่าราคาขยับขึ้นครับ ก็หันมาเลี้ยงควายตัวเมียด้วยฮะเพราะว่าประเทศจีนกับเวียดนาม ก็ยังไม่ค่อยเปิดประเทศเต็มที่นะครับ นะครับนี่เป็นควายขุนตัวผู้นะ นี่ถือว่าอ้วนเลยครับ ก็ยังไม่ได้ซื้อขายนะครับยังไม่ได้ซื้อขาย นะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ ครับพามาชม ควายตัวผู้คู่นี้นะครับ นี่ครับลากควายตัวผู้คู่นี้ครับเนี่ย ควายกำลัง นิยมนะครับรุ่นนี้นะครับคู่นี้นะครับร้องอยู่ที่ 55,000นะครับ เป็นราคาร้องนะครับก็ เกษตรกรเนี่ยฮะ กำลังมาต่อรองราคากันอยู่นะครับ ก็ราคานะครับเป็นราคาร้องครับ นะครับ ควายเพศผู้นะครับ ราคาร้อง 55,000ครับ ก็ความสูง130ได้อยู่ฮะ นี่ครับจะเห็นเกษตรกรส่วนใหญ่จะ เลือก ซื้อควายแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะเลี้ยงขุนเป็น เลี้ยงขุนระยะยาวครับ
ถ้าเขาให้ จะให้เหมือนกัน โอ้ยอม
นี่ครับ
โม่กระสันไปไกลเจ้า
ก็กดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ